ครับ จากสกรอำเภอระดับอำเภอขุนตาลนะครับ ในทีมอ้ายมาสี่คนนะครับเออ เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
ขอเสียงวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ต้นๆเลยครับ แล้วก็ขอเสียงวัยรุ่นยุค แปดสิบ ปลายๆนะครับ ขอเสียงหน่อยครับผม เฮ้ ใจ ละเมอไปรักเธอ จะไม่เคยไม่เคยรักได้ ใจ ก็ลอยไปหลงฟ้าไกล รักเพียงดาวในใจ ดวงนั้น ใจ ละเมอไปรักเธอ ชื่อเธอ ไม่เคยรู้ เธอมีใคร ที่รักมากมายแต่ว่าฉันก็ยังเอาใจไปให้เธอ คิดถึงทุกวัน อยากฝัน ไม่ยอมคืนให้ค่ำคืนมีดาวตลอดไป เพ้อไป หลงฝันละเมอรักเธอคนเดียวเพ้อไป รักดาวในใจคือเธอคนเดียว มองเพียงแค่ข้างเดียว รักเธอแค่ข้างเดียว แม้ตัวเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ใจ ละเมอไปรักเธอ ที่เธอไม่เคยรักได้ ใจ มันลอย ไปบนฟ้าไกล รักเพียงดาวในใจ ดวงนั้น ใจ ละเมอไปรักเธอ ที่เจ้าเธอไม่เคยรู้ได้ เธอมีใคร ที่รักมากมายแต่ว่าฉันก็ยังเอาใจไปให้เธอ คิดถึงทุกวัน อยากฝัน ไม่ยอมตื่นให้ค่ำคืนมีดาวตลอดไป เออ แต่ได้เพ้อไป หลงฝันละเมอรักเธอคนเดียวเพ้อไป รักดาวในใจคือเธอคนเดียว มองเพียงแค่ข้างเดียว รักเธอแค่ข้างเดียว แม้ตัวเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ใจละเมอ เสียงปรบมือนะครับผม
มันละเมอไปที่ไหนครับ
เราจะขยับจังหวะไปอีกสักนิดนึงนะครับผมสำหรับคืนนี้นะครับ ตอนนี้พอ รัฐวัฒน์ยุธรรมนะครับพอสกร ระดับอำเภอพญาเมืองรายนะครับขอแดนเซอร์จาก ขุนตาล นะครับ หายไปหมดแล้วครับเยอะเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับมีมีมีคนมาขอเพลงครับเล่นได้เปล่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาขอเพลงข้างหลังข้างหน้า เขาบอกว่าคืนที่ดาวเต็มฟ้าครับ
ขอขอคอร์ดด้วยเลยนะครับ
คืนที่ดาวเต็มฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้มีเต็มฟ้าหรือเปล่า
เอ่อคุณตาขออีกหนึ่งเพลงใครจะว่าอะไรไหมครับผม ครับ วันนี้ก็ อ่ะ อ๋อ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ขอเรียนเชิญครูป๋องกับผอนะครับมา
พอ
ครับ
มาช่วยกัน อีกเพลงหนึ่งนะครับ
ครับอีกเพลงเขาบอกว่าอะไร
อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
อะไรซ้อนๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะครับ อะไรซ้อนๆนะ
เราอูไว้ก่อนเราอูไว้ก่อนเดี๋ยวเรา
อ๋อ อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรไม่รู้ซ้อนๆนะครับเดี๋ยวรอฟังนะ
นะครับ
วันนี้ กีตาร์ตัวนี้ก็คือยังไม่ได้เอากีตาร์ตัวจริงมานะครับก็คือ
ตัวจริงอยู่แถวแถวเวียงแก่นนะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวจริงอยู่แถวแถวเวียงแก่นครับ
เออครับ ขอบคุณมากครับเอ้าสามสี่ ชะ วัยรุ่นยุคเก้าสิบขอเสียงปรบมือนะครับผม เมื่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา ฝืนใจไม่ยอมให้ห่างฉันรอจะคุยกับเธอ อยู่นอกรั้ว หัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอก็ฝันหวานไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอจึงนึกถึงบ้างไหมใครมารอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยิน ว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวัน อยู่นอกรั้วหัวใจมันคงเสมอ รักเดียวก็มีแต่เธอ เมื่อไรจะยอมเข้าใจ ดึกดื่นค่ำคืนเธอก็หวานหวานไม่รู้ใครเป็นไง ดึกดื่นค่ำคืนเธอ ฉันเพียงต้องการจะขอ ถ้อยคำดีๆสักคำ ไม่ได้ยินว่ารักฉันก็ยังไม่ไป ต้องหลับในตรงนี้ก็ตามไม่ได้ยินว่ารักฉันจะขอเป็นยามอยู่ประจำจนเช้าทุกวัน เฝ้าบ้านให้เธอ แม้ทุกทุกคืนต้องเหงา ฉันยังคงรอเสมอ หวังให้เธอรักยา ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ ครับ